ทำให้ง่ายมากๆ ผมก็คือเปิดซูมครึ่งหนึ่งหน้าจอ แล้วก็ Notion อีกครึ่งหนึ่งหน้าจอ แอปนี้เนี่ยมันสร้างให้เราทำอะไรแบบพวกนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย อ่าสวัสดีครับ ผมบอม bomyanapat นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียนอยู่ที่ บี บี เอ จุฬาชั้นปีที่ สาม ครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาโชว์ให้ดูแล้วกันว่าในฐานะเด็กมหาลัยเนี่ยใช้แอป Notion จัดการชีวิตยังไงนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยแอป Notion เนี่ยคือแอป productivity ที่เอาไว้จัดการงานเป็นโปรเจกต์จัดการงานเป็นทีม หรือว่าสามารถใช้จัดการ organize ชีวิตประจำวันได้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ flexible มาก ๆ ก่อนที่จะให้ไปดูนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ Notion ยังไง ก็ขอเกริ่นสักนิดนึงว่าไอ้เจ้าแอป Notion เนี่ยโครงสร้างของมันเป็นยังไง แล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องรู้เนี่ยก็คือ Database กับ Page ครับ Page เนี่ยก็คือก็คือตามตรงตามชื่อนี่แหละครับ เป็นหน้าที่เราสามารถตั้งได้ว่า Page นี้เนี่ยเอาไว้สำหรับงานอะไรหรือว่าส่วนไหนของชีวิตเรา อ่ะยกตัวอย่างก่อนแล้วกันครับ หน้าหลักของผมเนี่ยก็คือ Life อ่าก็คือหน้านี้เนี่ยจะเป็นประกอบทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตผมนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่ามีส่วนประกอบหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเพจอื่นๆ แล้วก็ตารางนะครับ ส่วน Database เนี่ยขออธิบายว่าเป็นกล่องเก็บของกล่องหนึ่งที่มันแยกแบ่งชนิดของของนั้นให้เอง สมมุติว่ากล่องกล่องหนึ่งเนี่ยผมโยนเสื้อผ้าลงไป โยนของเล่นลงไป มันก็จะรวมอยู่ใน Database นี้ แต่ว่าภายหลังจากนั้นเนี่ยในเพจอื่นๆ หรือว่าในที่อื่นๆใน Notion เนี่ยเราสามารถดึงของสมมติผมอยากดึงให้หน้าเพจนี้มีโชว์แต่ของเล่น ผมก็สามารถดึงแต่ของเล่นมาโชว์ในอีกเพจหนึ่งได้ อาจจะงงผมให้ดูตัวอย่างเลยแล้วกัน สมมุติว่าในหน้าไลฟ์ของผมเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยนะครับจะมี Course Calendar กับ Activity Task ซึ่งก็จะเป็นที่โชว์ที่ผมอธิบายอันตอนหลังว่าผมดึงมาจาก Database อีก Database หนึ่งอ่ะตอนนี้อาจจะงง เดี๋ยวพอผมโชว์เนี่ยอาจจะเห็นภาพมากขึ้น งั้นเราไปดูที่หน้าหลักของเรากันเลยครับ ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ นี่คือหน้า Life ของผมครับอ่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็น quote เล็กๆ น้อยๆ ที่เอาไว้เอ่อ motivate ตัวเองนะครับ แล้วก็วิดีโอที่ผมเอาไว้ดูตอนที่หมดไฟหรืออะไรอย่างนี้ อ่ะส่วนประกอบหลักๆ เนี่ยก็จะมีผมแบ่งเป็น สี่ ช่องด้วยกัน continuous ก็คือผมใช้ทุกวันหรือว่าเป็นอะไรที่ดำเนินไปตลอดชีวิตการใช้งานของผมนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็น learning กับ exploration ก็คือจะเป็น school ก็คือชีวิตการเรียนของผม YouTube ก็คืออันนี้นะครับ เอาไว้จัดการโปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็ Fiverr ผม เออสมัครไว้สอนภาษาไทย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ activities ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่ผมทำในมหาลัยเรื่อยๆ ก็คือจะสามารถอัปเดตได้เลย แล้วก็ other ก็คือ wish list กับ archive นะครับ archive เนี่ยผมก็จะใส่พวก page พวก database ที่มันเก่าแล้วผมไม่ได้ใช้แล้ว ส่วน wish list เนี่ยก็คือเขียนไว้ว่าตอนนี้ผมมีความต้องการอะไร ผมขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าใน wish list ของผมเนี่ยจะเขียนว่าผมอยากได้อะไร ทำไมผมถึงอยากได้มัน ก็จะได้มา reflect นะครับว่าผมต้องการสิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรที่ดีครับ เป็นการ reflect ตัวเอง ก็ผมจะพาไปดูอย่างแรกเลยกันสิ่งที่ทุกคนน่าจะคลิกเพื่อมาดูนะครับ ก็คือ school คือการใช้ชีวิตการเรียนของผมนะครับ หน้า school เนี่ย ขอบอกก่อนว่าผมเนี่ย base หน้า school ของผมจาก template ที่ได้มาจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ คนนี้เลย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ ก็คือสามารถกดเข้าไปในลิงก์เนี่ย แล้วก็กด duplicate เข้ามาใน account Notion ของทุกๆคนได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ แล้วก็ผมเนี่ยก็คือปรับให้มันเข้ากับการใช้งานของผมเอง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับ ในหน้า School เนี่ย ผมก็จะขึ้นต้นด้วยลิงก์อย่างนี้นะครับ ลิงก์ไป Google Calendar เผื่ออาจารย์เขาส่งอีเมลมาหาใน Gmail เนี่ย มันก็จะใส่เวลานัดหมายเข้าไปใน Google Calendar ให้เองเลย แล้วก็ Google Drive ของผมเอง แล้วก็ Blackboard สำหรับมหาลัยไหนเนี่ยที่ใช้ Blackboard ก็คือง่ายมากนะครับ ส่วนวิธีการสร้างลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยง่ายมากครับ สมมุติเราพิมพ์ปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างงี้ แล้วเราไปก๊อปลิงก์จากที่อื่นมา แล้วให้ลากอย่างนี้ครับ แล้วก็กด paste ทับ control V ปุ๊บทับไปมันก็คือจะเอ่อขึ้นเป็นลิงก์ให้เองเลย แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่ลิงก์อะไรไปนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องลงมาเนี่ยในหน้า school ก็คือจะเป็นวิชาที่ผมเรียนอยู่ณปัจจุบันก็คือ อันนี้เนี่ยตอนนี้ผมปิดเทอมอยู่ก็คือเทอมที่แล้วเนี่ยจะเรียนไปด้วยกัน เจ็ด ตัวด้วยกันก็คือจะเป็นวิชา แล้วก็ all classes เนี่ยก็คือจะเป็นวิชาที่ผมเคยเรียนมาทั้งหมด ส่วนลงมาอีกก็คือจะเป็น course calendar ไอ้ course calendar เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันชื่อเหมือนกับไอ้ตารางกับในหน้า life ของผมเลย ก็คืออย่างที่อธิบายไปตอนแรกนะครับ ไอ้ course calendar ในในหน้า school เนี่ยจะเป็น database ซึ่งผมสามารถหยิบใช้ข้อมูลจากใน database นี้เนี่ยไปโชว์ในหน้าเมื่อกี้ได้เลย ก็คือผมไม่ต้องกดเข้ามาดูหน้านี้ทุกครั้ง ก็คือจะเป็นพวกสิ่งที่ผมต้องทำในตารางเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็ทุกๆวิชา เลื่อนลงมาอีกก็คือจะเป็นโน้ตครับ โน้ตการจดโน้ตในห้องเรียนผมเลคเชอร์แล้วก็โน้ตของโปรเจกต์ต่างๆ เพื่อเป็นการยกตัวอย่างเนี่ย ผมจะกดเข้าไปในวิชาหนึ่งแล้วกันสมมติ marketing strategy ในหนึ่งวิชาเนี่ยผมก็จะใส่ข้อมูลไว้ว่าเอ่ออาจารย์ชื่ออะไร เรียนไปเทอมไหน แล้วก็ course link เนี่ยก็คือจะเป็นลิงก์ไปที่หน้าหลักของวิชานั้นๆที่ใช้นะครับ ส่วนวิชานี้เนี่ยอาจารย์เขาใช้เป็นกลุ่มใน Facebook ในการส่งข้อมูลในการอะไรต่างๆ ผมก็คือจะเป็นลิงก์ที่ผมสามารถกดได้ทุกเมื่อเลย กดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีเมลของอาจารย์เผื่อต้องการติดต่อหรือว่าสอบถามเรื่องงานอะไรนี้นะครับ เลื่อนลงมาโน้ตครับ ก็คืออีกแล้วนะครับ จะเห็นว่าโน้ตเนี่ยมันชื่อเหมือนกับไอ้ class note ที่อยู่ในหน้า school เมื่อกี้เลย ไอ้หน้าเมื่อกี้เนี่ยคือ database ส่วนอันนี้ผมเลือกที่จะหยิบแค่โน้ตของวิชา marketing strat มาในตารางอันนี้นะครับ ส่วนวิธีทำเนี่ยง่ายมาก ๆ เลยครับ ก็คือกดไปที่บวกนะครับ แล้วก็พิมพ์ slash create link database นะครับ แล้วก็ search for database เอ่อผมจะทำให้เหมือนตารางที่โชว์อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือพิมพ์ว่า class note หา database ที่เราเคยสร้างไว้แล้ว กดที่ class note ครับ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยครับ แต่จะเห็นว่าอันเนี้ยมันก็คือทุกวิชาเลย เวลาผมสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถกดไปที่นี่ครับ จุดจุดสามจุด แล้วก็กด filter add a filter ไอเวลาสร้างฟิลเตอร์เนี่ยก็คือจะสร้างเป็นเงื่อนไขของตารางนี้นะครับ เราอยากให้ตารางนี้เนี่ยมีแค่โน้ตของวิชา marketing strategy ผมก็สามารถกดไปที่ class is marketing strat ก็คือตารางนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ของวิชา marketing strat แล้ว นี่นะครับ เหมือนกันเลย ผมไม่อยากทำซ้ำนะครับ ก็ลบไปได้เลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น course calendar ของวิชานั้นเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรสำหรับการจดโน้ตเนี่ยครับ ก็คือเดี๋ยวยกตัวอย่างละกันอ่าสมมติเป็นเลคเชอร์กดเข้าไปนะครับ ก็คือจะเป็นเพจอีกเพจหนึ่งที่ผมใส่เข้าไปใน class note สำหรับใครที่สงสัยว่า เอ้ย ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ฮิตจดโน้ตกันใน iPad อะไรอย่างนี้หรอครับ จดง่ายกว่าเป็นลายมืออะไรเงี้ย ขอยอมรับเลยว่า สอง ปีแรกของมหาลัยเนี่ย ก็คือผมก็จดใน iPad เหมือนกัน จดตามเลคเชอร์จดไปในสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาลองจดโน้ตแยกอย่างนี้แล้วเนี่ย ด้วยการพิมพ์เนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็นระเบียบกว่าเยอะมาก แล้วก็อ่านง่ายกว่าเยอะมากนะครับ แล้วข้อดีของโน้ตอย่างนี้เนี่ย คือผมสามารถจดออกมาปุ๊บ สามารถใช้อันนี้เป็นชีตสรุปได้เลย แล้วก็เวลามีข้อสอบอะไรเนี่ย อ่านตามโน้ตเลคเชอร์ของผมได้เลย ก็คืออย่างยกตัวอย่างอันนี้เนี่ย ผมก็จะใส่ว่าไฟล์ที่เราใช้ในการจดโน้ตที่เราเรียนอยู่เนี่ย คือไฟล์อะไร แล้วก็จดตามนี้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะจดเป็น bullet point แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมลง detail เรื่องการจดโน้ตเนี่ยอาจจะเยอะมากก็ถ้าใครอยากดูวิธีการจดโน้ตก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ด้วยความที่เทอมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ก็เลยทำให้ง่ายมากๆ ผมก็คือเปิดซูมครึ่งหนึ่งหน้าจอ แล้วก็ Notion อีกครึ่งหนึ่งหน้าจอ แล้วก็พิมพ์ตามอาจารย์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็อาจารย์โชว์อะไรในเอ่อเวลา screen share เนี่ยก็คือแคปแล้วก็เอามาเพจในหน้าโน้ตนี้ได้เลย สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบด้วยอ่าสำหรับการใช้เกี่ยวกับการเรียนเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้เลยครับ ให้ดูบ้างดีกว่า ผมจัดการเวลาเกี่ยวกับกิจกรรมยังไงอ่าสมมติกดเข้าไปใน activities นะครับ activities ผมก็จะมี บี บี เอ Camp กับ บี บี เอ Council อ่ะเจออีกแล้วครับ ก็คือ activity task เนี่ยก็เป็นอีก database หนึ่งของผมที่จะใส่นัดหมายต่างๆ หรือว่า deadline ต่างๆ ที่ผมต้องทำเกี่ยวกับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ในหน้าการเรียนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับ database ละเอียด แต่ว่าสำหรับ database นี้เนี่ยเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่า ใน database เนี่ยผมจะใช้เป็น table ก็คือตารางนะครับ ก็จะมีชื่องาน tag ก็คือ task นี้เนี่ยเป็นของกิจกรรมไหน แล้วก็วันที่ที่ต้องไปทำหรือว่า deadline นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมอื่นที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของผม แล้วก็ staff ก็คือเราต้องการใครบ้างในงานนั้นๆ location ก็คือสถานที่ที่ผมต้องทำ แล้วก็ type ของ task นั้นว่ามันเป็น action เป็น meeting หรือว่ามันเป็นเอ่อต้องคุยโปรเจกต์แบบไหนนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็น activity notes ก็คือโน้ตที่เอาไว้จดตอนที่เราประชุมกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือคร่าวมากๆ แล้วก็ต่อไปเนี่ยขอแนะนำหน้าที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ก็คือหน้า today ของผมเนี่ย หน้า today ของผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Notion เนี่ยมีทั้งในโทรศัพท์มือถือ มีทั้งใน Mac มีทั้งใน Windows แล้วก็มีทั้งใน iPad อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เวลาผมออกไปข้างนอกเนี่ย โทรศัพท์ของผมก็จะเปิดหน้า today หน้านี้ไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในหน้า today เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือจะมี to do list สิ่งที่ผมจดแล้วก็เขียนเป็น checklist ได้ว่าต้องทำอะไรบ้างวันนั้น ก็คือเขียนแบบเร็วๆ อันนี้ถือว่าเป็น quick note ส่วนเลื่อนลงมาเนี่ยก็คือ my everyday ก็เป็นอีก database หนึ่งของผมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นหลักกว่าไอ้เจ้า checklist ข้างบนนะครับ ก็คือผมใส่กด new เข้าไป แล้ววันนี้ต้องทำอะไรบ้าง สามารถแบ่งเป็นหลาย ๆ อันได้ ก็คือจะสามารถมาเช็คดูได้ทีหลังว่าวันไหนเราทำอะไรไปนะครับ อันนี้ก็ขอลบก่อนเลยกันนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยก็คือจะเป็น Link Database ครับ อย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้จาก Activity Task กับ Course Calendar ก็คือทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนว่า หนึ่งถึงสอง วันที่กำลังจะถึงเนี่ย ผมมีอะไรต้องทำบ้าง ตอนนี้ปิดเทอมก็คือไม่มีอะไรนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็น habit tracker ก็คือจะเป็นการจดว่า habit ประจำวันของผมเนี่ยทำอะไรไปวันไหนบ้าง ก็คือจะเป็นพวกกินกาแฟแบบ caffeine intake แต่ละวัน การออกกำลังกาย ดื่มน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ screen on time เวลาเล่นโทรศัพท์เนี่ยเท่าไหร่ก็คือจดไว้นะครับ แล้วก็อันล่างสุดเนี่ย what will I do tomorrow ก็คือจะเป็นเอ่อ database เดียวกับอันข้างบนนี้เลยครับ เห็นใช่ไหมครับ my everyday พอกด new เนี่ย ผมก็จะตั้งให้มันขึ้นเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ plan ไว้ก่อนเลย ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำอะไร ผมก็จะคือจะทำทุกคืนที่วันต่อไปมีอะไรให้ทำนะครับ แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะไปขึ้นในตารางนี้นะครับ วิธีทำก็คือง่ายมากๆเลย เราแค่พอสร้างลิงก์ Database ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราแค่กดไปที่ Filter ครับ แล้วก็ขึ้นให้วันที่เนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้ แอปนี้เนี่ยมันสร้างให้เราทำอะไรแบบพวกนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย อ่ะ ต่อไปที่อยากแนะนำก็คือสำหรับใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เราก็สามารถใช้ Notion เนี่ยดูความคืบหน้าในการออกกำลังกายเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมจะใส่ลิงก์ที่เอาไว้ดูโปรแกรมออกกำลังกายของผม แล้วอันนี้ก็จะคือจะเป็นลิงก์ Database ที่เอาไว้จดการออกกำลังกายในแต่ละวัน ซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยก็คือจะเจอ Database ของผมนะครับ ก็คือจะใช้ว่า workout ที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรบ้าง variation คืออะไรบ้างแล้วกี่เซตกี่ rep แล้วก็จดพวกเอ่อ rest time ไว้ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ การใช้ Notion ฉบับคร่าวมากๆเนี่ยสำหรับเด็กมหาลัยคนหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากให้ลงรายละเอียดตรงไหน ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นคร่าวๆว่าผมใช้ไอ้เจ้าแอป Notion ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ